ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รัฐประหารทางตุลาการมีต้นทุนน้อยฝ่าการรัฐประหารโดยกองทัพก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดหรือคือการพัฒนาการรัฐประหารออกไปเนี่ยนะครับวันนี้ต้องบอกว่านะครับในการรัฐประหารโดยใช้กองทัพเนี่ยนะครับมันต้องมีต้นทุนที่สูงฝ่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์นะครับกำลังพลนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันมีต้นทุนทั้งนั้นแต่การใช้วิธีรัฐประหารทางตุลาการเนี่ยมันแทบจะไม่มีต้นทุนเลยมันแทบจะไม่มีต้นทุนเลยเพราะแค่สร้างองค์กรอิสระขึ้นมาแล้วทำให้องค์กรอิสระนั้นมีอำนาจในการที่จะจัดการอะไรก็ได้คู่ต่อสู้ก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญตุลาการหรือองค์กรอิสระเหล่านั้นนะครับได้รับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนด้วยซ้ำนะครับตัวองค์กรเองก็ใช้เงินของภาษีจากประชาชนแต่สามารถเอาไปจัดการคู่แข่งทางการเมืองได้นะไปจัดการฝ่ายตรงข้ามได้อะไรได้แสดงว่าวันนี้นะครับการทำรัฐประหารทางตุลาการไม่มีต้นทุนเลยเพราะใช้ต้นทุนภาษีของประชาชนแต่เพียงแค่ว่าวันนี้นะครับสร้างเงื่อนไขสร้างกฎกติกาให้นะครับ องค์กรอิสระนะครับอย่างศาลรัฐธรรมนูญมามีอำนาจเหนือขอบเขตในการตีความในการวินิจฉัยเพื่อจะสกัดพรรคการเมืองนักการเมืองที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามตัวเองเพราะคนเหล่านี้กลัวหรือเปล่าครับนะครับกลัวที่ว่านักการเมืองและพรรคการเมืองเนี่ยมาทำลายผลประโยชน์ของตัวเองมาทำลายผลประโยชน์ของพวกพ้องจึงต้องใช้วิธีการแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องบอกเลยครับว่าตั้งคำถามเลยว่าวันนี้การทำรัฐประหารทางตุลาการมันมีต้นทุนน้อยกว่าการทำรัฐประหารทางกองทัพถ้าวันนี้นะครับฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารไม่ควบคุมไม่ดูแลสุดท้ายแล้วนะครับหรือฝ่ายนิติบัญญัติเองนะครับกับฝ่ายบริหารเองเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งเป็นใจกับองค์กรอิสระสุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบหรือคนที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือประชาชนวันนี้เราต้องนะครับเข้าถึงข้อมูลนะครับวิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์ว่าวันนี้นะครับมันกำลังใช้ การรัฐประหารทางตุลาการหรือเปล่านะครับรัฐประหารทางตุลาการมีต้นทุนน้อยฝ่าการรัฐประหารโดยกองทัพ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ใกล้ชิดกับชนชั้นนำแล้วการชี้ขาดใน2คดีสำคัญภายใน2อาทิตย์ที่ผ่านมาชนชั้นนำฝ่ายอนุรักษ์นิยมหวังผลอะไรรองศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ชวนให้มองว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นใน2สัปดาห์นี้ไม่ได้แยกขาดจากการรัฐประหารปี 2557 เพราะประเทศไทยยังไม่ได้พ้นจากระบอบคสช.และมรดกสำคัญที่สุดของระบอบคสช.ที่ทิ้งไว้ในสังคมคือรัฐธรรมนูญปี 2560 และการขยายอำนาจให้กับองค์กรอิสระทั้งหลายรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยนักรัฐศาสตร์จาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวต่ออีกว่าเครื่องมือ2อย่างนี้ชนชั้นนำฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีเพื่อไว้ใช้นะครับเหนี่ยวรั้งประชาธิปไตยคือการรัฐประหารด้วยกองทัพและการรัฐประหารผ่านกลไกทางกฎหมายผ่านกลไกตุลาการและศาลรัฐธรรมนูญแต่ต้นทุนของการล้มประชาธิปไตยอย่างแรกนั้นมีแต่จะสูงขึ้นจึงเป็นที่มาของการใช้องค์กรนับชี้ขาดทางรัฐธรรมนูญโจทย์ของชนชั้นนำคือจะครอบครองอำนาจไว้อย่างไรแต่เมื่อการรัฐประหารโดยกองทัพมีต้นทุนที่สูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ต้องหันมาใช้การรัฐประหารทางตุลาการแทนเพราะว่าแนบเนียนกว่าและโดนประณามบอยคอตจากต่างชาติน้อยฝ่าผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองเรื่องของการเลือกตั้งกล่าวต่อว่าจากผลของการเลือกตั้งในปี 2566 พรรคการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่สามารถชนะเลือกตั้งได้ทำให้เกิดดิวที่จับมือกับพรรคเพื่อไทยซึ่งฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ไม่ได้ไว้ใจมากส่วนพรรคก้าวไกลถูกมองว่าเป็นศัตรูอยู่แล้วดังนั้นชนชั้นนำก็ไม่ได้เห็นทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยแข็งแรงจึงเป็นที่มาของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 7 และวันที่ 14 สิงหาคม ผมมองว่า ยังเป็นเกมของคนชั้นนำในการที่จะควบคุมไม่ให้ศัตรูใหม่อดีตก้าวไกลและศัตรูเดิมคือพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้จำใจจะต้องยอมจับมือด้วยแข็งแรงมากเกินไปศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์กล่าวอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับแต่จะทำรัฐประหารขึ้นรถถังออกมาเลยจะยึดอำนาจเหมือนแต่ก่อนก็ไม่ได้ก็ต้องใช้การรัฐประหารทางตุลาการทำให้ศัตรูใหม่ที่น่ากลัวอ่อนแอลงให้ได้ยุบมา2ครั้งทั้งอนาคตใหม่และก้าวไกลอันนี้ไม่เซอร์ไพรส์แต่ชนชั้นนำเองก็ไม่ได้อยากเห็นพรรคเพื่อไทยแข็งแรงเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะยิ่งตัดโอกาสที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะกลับมาชนะเลือกตั้งในครั้งหน้าพูดง่ายๆก็คือคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญใน2สัปดาห์นี้เป็นการรัฐประหารทางตุลาการ2ครั้งเพื่อทำให้ฝ่ายเพื่อไทยและก้าวไกลอ่อนแอลง แต่กระนั้นก็ตามศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ชี้ว่าการใช้กลไกของตุลาการไม่ได้มีแค่ในไทยเพราะบางประเทศก็เริ่มเห็นปัญหาของอำนาจตุลาการเช่นกัน เขานะครับหรือว่าบางประเทศเนี่ยนะครับเริ่มห่วงใยมากยิ่งขึ้นเมื่อตุลาการกลายเป็นอำนาจใหม่ที่ควบคุมไม่ได้กลายเป็นยักษ์ตัวใหม่ที่ควบคุมไม่ได้แต่ของเรานะครับหนักฝ่าชาวบ้านกว่าปกติเพราะเรามีการรัฐประหาร2ครั้งและตั้งรัฐธรรมนูญ2550และ2560ถูกออกแบบอย่างจงใจให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจมากแบบที่เป็นอยู่เพราะชนชั้นนำต้องการมีเครื่องมือบางอย่างในระบบในการควบคุมประชาธิปไตยอันนี้คือข้อมูลคำว่าควบคุมประชาธิปไตยก็คือควบคุมนะครับผลประโยชน์ของพวกพ้องและตัวเองหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ